बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
เด็กพิเศษว่าที่ในพลลูกชายร้อยเอกแล้วร้อยเอกหรือร้อยโท
พันเอกจิรวิทย์เดชจรัสศรีพร้อมครอบครัว เป็นเจ้าภาพหนึ่งต้น 25,000 บาท คุณสิริพรวัฒนศิลป์ไพโรจน์เป็น ประลำตรงกันข้ามกับประลำพิธีสงฆ์นะครับ สำหรับ ประรำพิธีสงฆ์นั้นขออนุญาตให้เป็นเจ้าภาพญาติโยมแขกผู้ใหญ่ นะครับจากทางบ้านเมืองทางกองทัพคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ เดินทางมาถึงแล้วขอให้ มา ต้นที่59ครับคุณกสิเจ้าที่พิมพ์ผิดพลาดผมอ่านตาม ตัวพิมพ์นะครับเป็นเจ้าภาพหนึ่งต้นสอง ครับสำหรับจองไม้มงคลร่วมตอกเสา ที่หลุมเสาเอกเสาไม้มงคลนะครับตอนนี้ขอผมจะได้เรียนเชิญ อาจารย์พล
ที่เลิศล้ำ สมณธรรมสมณ และสำหรับญาติโยมพี่น้องโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ของเรา ลาภ สกัดก่อสร้าง ลาภสักการะแด่ ท่านดำรงตำแหน่ง ประธานชมรมพุทธศาสนาทหารไทยที่ในวันเกิด บางครั้งก็ตรงกับเจ้าพระคุณสมเด็จวันเกิดก็ พิเศษ ในการกองวิชา กองทัพบก น้องพันโทบุญเรือง พิสิทธิ์สิทธิสารเสนาธิการทหารบก 39 คุณพิญญลักษณ์กีรติพัฒนันและคุณธนวันเยี่ย ทั้ง 9 ท่านเรียนเชิญที่เทียนมหามงคล ประจำต้นแต่ละต้นเลยครับ ต้นที่ 10 ดร.พันเพ็ญกับคุณพัสกุล ร่วมกันนะครับที่ต้นที่ 9 ที่เก้าอี้รับรองนะครับ เมื่อ ท่านพี่เลี้ยงทั้ง10ท่าน จุดเทียนแล้ว กราบพร้อม
สูงสุดขณะนี้คณะเจ้าภาพได้ ปักธูปที่เครื่องสังเวยถวายบัตรพลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมจะได้เป็นตัวแทน ของท่านถวายประกาศเครื่องสังเวยสืบต่อไปนะครับ
6ท่านด็อกเตอร์คุณหญิงสมนึกเปรมวัฒนะ
อุกาสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการสัมพุทธังซึ่งสมเด็จพระพิชิตมารสัมพุทธบ พิตรผู้ทรงพระคุณเป็นอดุลยาอุกฤษอุดมเดชเป็นวิสุทธเว ศอันเลิศลวงซึ่งทวยเทพทั้งปวงทั่วราตรี ทรงแสดงพุทธานุสาสนี ให้เป็นมิ่งมงคลเกิดประโยชน์สดที่พ้นแก่เวไนย ผู้ปฏิบัติตามได้บรรลุสมบัติสามมีมนุษย์สมบัติเป็นตนนั้นหนึ่งข้าพเจ้าขอนอบน้อมสกลกายวาจาใจ อภิวาทไว้นมัสการ ซึ่งพระธรรมรำโอรานอุดมเลิศนำมาซึ่งความสุขอย่างประเสริฐแก่ฝูงสัตว์ให้บังเกิดกระแสมสมนัสสวัสดี ในการที่ Wat Phichaiyat Bangkok ได้ประกอบพิธียกเสาเอกอาคารปราสาทนครหลวงจำลองจาก อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นั้นโดยมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์ประมุข Wat Phichaiyat Bangkok มเป็นประธานเนื่องจากวันนี้ เป็นพิธีบำเพ็ญ กุศลอายุวัฒนะมงคล 75 ปี ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์ประมุขที่เราคณะศิษยานุศิษย์และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้มาแสดงออกบอกถึงความเป็นผู้กตัญญูกตเวที ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์ประมุข Wat Phichaiyat Bangkok วรวิหารนั้น ได้มาประกอบการพิธียกเสาเอกอาคารปราสาทนครหลวงในวันนี้ ขอเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กล่าวอัญเชิญมารับเครื่องวรามิตรบวงสรวงเทวสการะสังเวยแล้วจงให้ศรีสวัสดิ์แก่ คณะเจ้าภาพทั้งหลายที่มีกุศลศรัทธาจิตเป็นบุญเป็นกุศลได้มาประกอบพิธีในวันนี้ นะ พร ต่อเทวสังขาร ข้าแต่มัวมรบรรดามีในสมันตจักรวาลผู้สิงสถิตณสถานนั้นคือเทพยดาเจ้า ชาวสวรรค์ชั้นชอชกามาพจรเป็นต้นว่าองค์อมรผู้เป็นใหญ่ในภพจาตุมมหาราชโปรดมีจิตสามารถในเมตตาจิตขอเชิญท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ ทิศคือท้าวตตรตาวิรุณกท้าววิรูปักษ์และท้าวกุเวรุราชอีกองค์อมรินทร์ผู้ทรงมหิทธิอำนาจในดาวดึงส์สว่างสวรรค์นั้นข้าพเจ้าขอ อัญเชิญดวงพระวิญญาณจิตบุรพมหากษัตยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์มีดวงพระวิญญาณองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชดวงพระวิญญาณองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ทรงเปี่ยมด้วยบุญญาธิการและปรีชาสามารถทรงกอบกู้อิสรภาพพื้นแผ่นดินไทยให้เราท่านทั้งหลายได้อาศัยอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้ขอ พระบารมีจงแผ่ไพศา รนั้นให้ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์ประมุขและท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีเกียรติทุกท่านปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายนานาประการจะได้มีมา แผ่วพานด้วยอำนาจทานบารมีและดวงพระวิญญาณอันประเสริฐศรีบุรพมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ขอ จงประสิทธิจงประสิทธิจงประสิทธิอำนวยอวยพระพร ให้พิธียกเสาเอกอาคารปราสาทนครหลวงดำเนินไปด้วยดีด้วยอำนาจเทพพระบริวารจงทุกประการด้วย เถิด พุทธบูชามาเตโนโตธรรมบูชามาพุทธสังฆบูชามาปุวุติโลกในทังตุลสัพเพสีโนเมพุทธเทวจระเตนะพระมเทวตา หัตเยนะระกันเจติวะเตจปริสปะกริยปสิติเมนะกะโนโกนะโกนะกะนะมะปะธรรมะอาอุนะโมพุทธายะเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิราโภ ชะโยนิจังขอ ราบยศสุขสรรเสริญจงบังเกิดมี ในสมาคมแห่งนี้ด้วยอำนาจแห่งเทวตาพรีจงทุกๆประการด้วยเทอญ
นะครับสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยาแห่งวัดพระเชตุพนมรัตนโกสินทร์ ตลอดจนพระเทวดาพระภูมิที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถานที่แห่งนี้เพื่อ ถวาย
วันนี้พร้อมแล้วนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จอาจารย์ และมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาผู้ร่วมสร้างบารมีพร้อมแล้วนะครับ จะรอสัญญาณจากนาย
อิเม ชยันโต
นั่นแหละครับตอนนี้ ทั้งหลายทั้งปวงพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอ อาราธนาครับ อาราธนาพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชยันเท ปะทังโก สุโห ติตังสุขโน
ตอนนี้ได้รับบริจาคมาประมาณ 6,600,000 บาทครับ ประเคนเลยครับ น้องอนุชาน้อง
อินังปะทักขินัง วังวิชโย โห
ครับ ขออนุญาตได้รับพานข้าวตอกดอกไม้ด้วยนะครับ ประธานอนุญาตเรียนเชิญ ท่านที่ยืนอยู่ ข้างพ่อสมเด็จเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่
หลวงพ่อสุรินมาแล้วนะครับหลวงพ่อสุรินมาแล้วยืนอยู่ใกล้ๆกับแนวเพลิง
มหาอุบาสิกาที่ยืนอยู่หลวงพ่อสมเด็จเมื่อกี้นี้นะครับขออนุญาตไม่ระบุนามนะครับเรียนเชิญเลยครับประเคนเทียครับ